สองแม่ลูกเจ้าของดิสโกเทคชื่อดังใจกลางเมืองเพชรบุรีก่อคดีโหด แขนกลุ่มวัยรุ่นนักเที่ยวที่เข้ามาอาละวาดในดิสโกเทคของตนคว้าปืนรุมยิงโดยลูกชายใช้ปืนลูกซองสั้นห้านัดในขณะที่ผู้เป็นแม่ชักปืนสิบเอ็ดมมสาดกระสุนเข้าใส่ไม่ยั้งยังผลให้วัยรุ่นนักเที่ยวดับดิ้นไปสองศพก่อนที่มือสังหารผู้เป็นแม่จะยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนลูกชายเพ่นหนีไปได้อย่างลอยนวล เรื่องราวตำนานคดีดังเจ้าแม่เธคเมืองเพชรเป่านักดิ้นสองศพจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาทีรอยต่อค่ำคืนวันที่สองมกราคมต่อเช้าวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ชมบริสุทธิ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีรับแจ้งเหตุยิงกันที่ซุปเปอร์สตาร์ดิสโกเทคถนนพงสุริยาตำบลท่าราบจึงรีบรายงานเหตุที่เกิดขึ้นให้กับพันตำรวจโทชวลิตไพลีสารวัตรใหญ่ทราบแล้วจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทชัยชาญเงินมูลพันตำรวจโทสำราญศรีสวัสดิ์และพันตำรวจโทวิจิตรอภัยวงศ์รองผู้กำกับการนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายนายและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรีรุดไปสอบสวนยังที่เกิดเหตุ เมื่อถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบกองเลือดสาดกระจายทั่วบริเวณดิสโกเทคส่วนคนเจ็บทราบว่ามีสามคนและผู้ประสบเหตุนำส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีไปแล้วจึงเดินทางไปสอบสวนที่โรงพยาบาลทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บสิ้นใจตายไปแล้วสองศพโดยทั้งสองศพนั้นเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีบ้านเดิมอยู่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมหนึ่งคนและอีกคนเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีบ้านอยู่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองเพชรบุรีนั่นเองโดยศพที่หนึ่งนั้นสภาพศพถูกยิงด้วยกระสุนปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมเข้าที่อกซ้ายหนึ่งนัดต้นแขนซ้ายหนึ่งนัดส่วนศพที่สองถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่ศีรษะส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีบ้านอยู่ตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรบุรีสภาพถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ขาขวา จากการสอบปากคำนายสาโรจน์ผู้ได้รับบาดเจ็บให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนกับผู้เสียชีวิตทั้งสองคนและเพื่อนอีกจำนวนหนึ่งได้ชวนกันไปเที่ยวหาความสำราญในซูเปอร์สตาร์ดิสโกเทคระหว่างกำลังดิ้นกันอย่างสุดเหวี่ยงเป็นที่สนุกสนานก็เกิดมีเรื่องขึ้นกับคนในดิสโกเทคขณะนั้นนายคึกฤทธิ์แย้มนินซึ่งเป็นลูกชายของนายสำริดแย้มนินเจ้าของดิสโกเทคดังกล่าวได้คว้าปืนลูกซองยาวห้านัดแบบพับฐานออกมายิงถล่มใส่กลุ่มผู้ตายโดยมีนางกิมฮวยแย้มนินมารดาของนายคึกฤทธิ์เข้ามาช่วยลูกชายอีกแรงโดยการใช้ปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมรัวยิงใส่อย่างไม่นับกระทั่งพบว่านายปริญญาและนายวิเชษฐ์เพื่อนทั้งสองคนถูกกระสุนปืนล้มคว่ำคาดิสโกเทคเสียชีวิตดังกล่าวส่วนนายสาโรจน์ถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บ เวลาต่อมานางกิมฮวยมือปืนโหดรายนี้ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่และให้การอย่างไม่สะทกสะท้านว่าเจ้าตัวได้ใช้ปืนพก สิบเอ็ด มอมอยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ตายจริงส่วนสาเหตุที่ยิงนั้นก็เนื่องมาจากกลุ่มผู้ตายได้แซวลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวในดิสโกเทคนางกิมฮวยเข้าไปห้ามแต่ผู้ตายทั้งสองไม่ฟังกลับใช้มือผลักอกจนกระเด็นจึงเกิดการชุลมุนกันขึ้นและขณะนั้นนางกิมฮวยยั้งโทสะไว้ไม่อยู่จึงชักปืนยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ตายแต่ระหว่างชุลมุนไม่ทราบว่าใครใช้ปืนยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ตายอีก หลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนางกิมฮวยไว้ดำเนินคดีโดยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาส่วนนายคึกฤทธิ์ลูกชายนางกิมฮวยมือปืนอีกคนหนึ่งนั้นมารดาไม่ยอมให้การซัดทอดว่าหลบหนีไปไหนหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป ในเวลาต่อมาร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ชมบริสุทธิ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังเกิดเหตุต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดจึงได้ยึดปืนลูกซองห้านัดพร้อมกระสุนสามนัดและปืนพกขนาดสิบเอ็ด มอมออีกหนึ่งกระบอกพร้อมลูกกระสุนอีกสองนัดนอกจากนั้นยังพบปลอกกระสุนขนาดเก้า มอมอและหัวกระสุนอีกจำนวนหนึ่งในที่เกิดเหตุอีกด้วยส่วนทางด้านการสอบสวนผู้ต้องหานั้นในเวลา สิบสามนาฬิกาวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางกิมฮวยจากห้องควบคุมไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่งแต่ในคราวนี้ผู้ต้องหาเล่นลิ้นกับคำให้การที่ให้ไว้แต่แรกว่าไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ยิงผู้เสียชีวิตทั้งสองคนแน่เนื่องจากขณะที่เกิดเหตุชุลมุนนั้นมีเด็กในร้านเข้าไปบอกตนว่ามีวัยรุ่นแซวแขกที่ไปเที่ยวในร้านจนมีเรื่องกันจึงเดินเข้าไปดูแต่ถูกหนึ่งในคนตายผลักอกก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนหนักขึ้นและมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจนมีคนตายดังกล่าว อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่กล่าวว่าแม้ผู้ต้องหาจะให้การภาคเศษแต่เนื่องจากมีพยานหลายปากยืนยันว่านางกิมฮวยกับลูกชายเป็นผู้ก่อเหตุร้ายนี้ขึ้นพร้อมทั้งนำลายนิ้วมือนางกิมฮวยไปสอบเทียบเคียงกับที่ปรากฏอยู่บนปืนของกลางเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคงต้องยอมจำนนต่อหลักฐานที่มีอยู่ในที่สุดส่วนนายคึกฤทธิ์ผู้เป็นบุตรชายนั้นเจ้าหน้าที่กำลังส่งกำลังออกตามล่าเชื่อว่าคงได้ตัวมาดำเนินคดีในไม่ช้านี้ หลังเหตุร้ายในสถานบันเทิงเกิดขึ้นในตัวเมืองเพชรบุรีผ่านไปไม่นานเหตุร้ายแบบเดียวกันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยเหตุการณ์อุบัติขึ้นในบาร์เจ้าพระยาซึ่งตั้งอยู่ในซอยศรีสุริโยไทยสองตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาสิบนาทีรอยต่อค่ำคืนวันที่ห้ามกราคมต่อเช้าวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขณะที่นายสมบัติบุญชูอายุสี่สิบห้าปีอาชีพดั้งเดิมเป็นเจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์สร้างสรรค์รายวันที่ตีพิมพ์จำหน่ายในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงและยังเป็นเจ้าของบาร์เจ้าพระยากำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนที่ชื่อนายเกรียงศักดิ์เตชัยยาที่โต๊ะใกล้เคาน์เตอร์สำหรับลูกค้านั่งดื่มกินกันท่ามกลางลูกค้าในร้านที่อุดหนุนกันแน่นพอสมควรปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันขึ้นเมื่อมีคนร้ายหนึ่งคนปรีถือปืนเข้าประชิดตัวนายสมบัติก่อนจะลั่นกระสุนที่หยิบเข้าใส่นายสมบัติจนตัวนายสมบัติล้มตกจากเก้าอี้ลงไปกองฟุบอยู่ที่พื้นกระสุนบางนัดยังพลาดไปถูกนายเกรียงศักดิ์จนกระเด็นตกจากเก้าอี้ไปอีกคน หลังจากเสียงปืนที่แผดคำรามลั่นไปทั้งบาร์ทำให้ผู้คนแตกตื่นหวีดร้องหลบวิถีกระสุนกันเป็นพลวันความโกลาหลโอลหม่านชุลมุนที่เกิดขึ้นนั้นทำให้มือปืนได้โอกาสแฝงตัวหลบหนีไปกับกลุ่มฝูงชนแต่ก็ไม่สามารถหลุดรอดออกไปได้เมื่อถูกบรรดาพนักงานในบาร์สกัดจับตัวไว้ได้พร้อมอาวุธปืนจากนั้นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นจึงมีผู้รายงานไปถึงร้อยตำรวจโทโสพลมงคลโสพลรัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองลพบุรีให้ทราบก่อนจะรีบรายงานผู้บังคับบัญชาและเดินทางมายังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทสุชาติวิเชียรศรีสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทมานิตแก้ววงสารวัตรสอบสวนหัวหน้างานพันตำรวจโทพรชัยพวงทองสารวัตรสืบสวนและพันตำรวจโทสมเกียรติศรีนาคสารวัตรปราบปรามโดยมีพันตำรวจเอกชูศักดิ์โภชนะพันธ์พันตำรวจเอกกำพลโชติปัญญารองหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีร่วมเดินทางกันมาสมทบหลังการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงทราบว่านายสมบัติกับนายเกรียงศักดิ์นั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลลพบุรีไปแล้วส่วนในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจเก็บหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามสองได้ห้าปลอกหัวกระสุนหนึ่งหัวและกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งจึงเข้าควบคุมตัวมือปืนที่ถูกควบคุมตัวไว้ได้พร้อมอาวุธปืนขนาดจุดสามสองแบบแมกกาซีนออโตเมติกหนึ่งกระบอกที่ถูกยิงจนกระสุนปืนหมดแม็กไปแล้วและกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งแยกเดินทางไปดูอาการคนเจ็บที่โรงพยาบาลลพบุรีก่อนจะทราบจากแพทย์ว่านายสมบัติถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้องหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดอาการสาหัสเสียเลือดมากสุดที่แพทย์จะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทำให้นายสมบัติเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนนายเกรียงศักดิ์ผู้เพื่อนนั้นถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัดกระสุนปืนฝังในแพทย์ได้ผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกมาจนเป็นที่ปลอดภัยแล้ว ทางด้านแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่ามือปืนที่ถูกจับกุมตัวได้ชื่อนายวินัยดวงขำอายุ ยี่สิบห้า ปีบ้านเดิมอยู่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีโดยนายวินัยนั้นอยู่ในสภาพเมาแทบครองสติไม่อยู่ให้ปากคำด้วยน้ำเสียงอ้อแอถึงสาเหตุของการก่อคดีอุกอาจนี้ขึ้นมาพอจับใจความได้ว่าเป็นเพราะถูกนายสมบัติเข้าไปเบ่งให้นายวินัยกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งลดเสียงดังจากการพูดคุยลงซึ่งนายวินัยถือว่าเป็นการเสียหน้าหักหน้ากันกลางร้านอาหารจึงตัดสินใจทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบหลังเกิดเหตุไม่ทราบว่าเพื่อนๆพากันกระจัดกระจายหลบหนีหายไปไหนหมดแต่คำให้การของนายวินัยเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเพราะก่อนหน้าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นนั้นมีพนักงานในบาร์ที่เห็นเหตุการณ์ถูกนำตัวไปสอบปากคำเปิดเผยว่านายวินัยได้เข้ามาถามหาตัวนายสมบัติว่าเป็นคนไหนนับจากนายวินัยกับพวกพากันเข้ามาในบาร์ได้ครู่ใหญ่ซึ่งพนักงานก็พาซื้อชี้ตัวนายสมบัติให้นายวินัยรู้ว่าเป็นคนไหนซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนขยายผลหาข้อเท็จจริงของสาเหตุและที่มาของอาวุธปืนของกลางรวมไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังที่อาจจะถูกนายสมบัติในฐานะนักหนังสือพิมพ์ขัดผลประโยชน์เปิดโปงความฉ้อฉลทางหน้าหนังสือพิมพ์ก็เป็นได้ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel